อย่าปีนะป้อมอย่าปี พยายามแล้วเนี่ย เอาเขา ป้อมเขา
เนี่ยพ่อยังก็ขอบไปพูด
บ่มีความบ่อยากเข้าเลยสิเดิน
เจ้าเขาให้เปลี่ยนมึงถึงได้นี่
เออไปไหนเจ้าอ่ะเด็กสั่งเด้เด็กสั่งเด้
ดี
ตีให้ตี
ลองนะ
ตีพันถึงไหมโอ้ยน่ะ
เข้ามาน่ะป๊อก โอ้เพิ่นรับสวงเลยนะ สวงแบบห่วงห่วง
ตีพันถึง ตียังไม่ถึงเลยวันเนี้ย
ใสใสอุ้ยเด็กสั่งแน่นอนเลยวะ
ตีเลย
เดี๋ยวกันหลวงอะไรบอก
มันยังไม่ถึง มันยังไม่ถึงมันเอื้อถึงแล้วละ
นี่กันหลวงอะไรบอก
โอ้ยหลอดเบิดและนะเจ้าคือเฝ้าเถอะ
หัวหอม
ยังป้อมแล้วเขาดีแล้ว
คือเด็กไม่ปัน
โอ้น้ำมันใส่
ร้อนเขาไหม
กวนปันจะแล้ว
ตีบ่หอดปะ แต่ว่าข่อยเขาได้อยู่
แก
เปือน เปือนเปือน
มันจะตีอีกนะฮะมันเนี่ย
ดีดิ ลูกก็ดีคำเลยอ่ะ นี่ไง
เออน่ะทักที
เอ้ยเอาไว้ก่อนเด้อแกนนั่นน่ะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วดีแล้ว
แกนเอ้ยอยู่ก่อนเด้อลูก เอ
นั่นล้ะนี่เฮ็ดเป็น
ยแก
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็น
แกนอยู่ไม่เป็นไร นี่ไงอุ้ยบ่อยู่วะนิดเดียวนิด
ออกไป
มันแต่น้ำไม่แป้มเดียวนะ
เดียว
เยี่ยมกันเด้อ
เดี๋ยว
เงียบ
แต้มออกแล้วลูกเนี่ย
ลูกเดี๋ยวเนาะ
ลูกแดงยังสามนับความยังสาม
โกแก้ห้ามพลาดนะทำโกแก้พลาดนี่ลูกแดง
หมดแล้ว
นับความยังวะเนี่ย
ไปหลอดตีออกมาแล้วของข่อย
งานละลูกแดงตีลูกล่าง
เอาละลูกแดงตีลูกล่างเดียวแท้
เอาลูกซ้อม
เอาลูกซ้อมครับลูกซ้อม
ลูกนี้ผมซ้อมประจำครับ
ลูกซ้อมครับลูกซ้อมครับ
ลายไม่ตรงอ่ะ
เดี๋ยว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  ไปเลยไปเลยไปเลย
ลายไม่ตรงอ่ะ
เป็นไรเป็นไร
งูนะ
เอา ดูนะครับลูกซ้อมครับ
ล่าง
ซ้อมครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ทักสวนเลยทัก เออ
ลูกนะ โอ้ยเขาเปลี่ยนมาเนาะ
จะออกแล้วกัน
กูไม่รู้
เป็นลูกขาวพองเลยก็ตีเลยแหละ
เออเปลี่ยนอยู่เว้ย
แซกตีรถตีเสียกันมึง
ให้มันถือก็เอา
ตีรอบสองมันหรอก
โอ้
ตักมาตีโดนเว้ย
ยตาย บาดดีเนาะสามเลยล่ะ ตายแล้วกู
ไอ้ย้อนออกยาก
อะไรของเราเนี่ยอะไรของเราเนี่ยโอ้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 สาม
3 4
เจ็ดจี ขนาดตีมันถือด้วยเนี่ย ขนาดตีไม่โดนนะเนี่ยแล้วฟองกับเขาได้ขึ้นลูกอ่ะเอ้า